ทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ยนะครับก็คือการทดสอบถึงขีดความสามารถในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาในการทำงานภายใต้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในคำถามนะครับที่จะเป็นการวัดถึงสมรรถนะที่มีอยู่ในตัวตนของท่านเนื่องจากว่าในสมรรถนะเนี่ยเขาบอกว่า ท่านจะต้องเขา้ารับการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานตําแหน่งอยู่4สมรรถนะหนึ่งก็คือเรื่องของการเป็นผู้นําในการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเขาต้องการที่จะวัดถึงความเป็นผู้นําของท่านว่าท่านมีความเป็นผู้นําอย่างไรประการที่2ครับก็ต้องการที่จะวัดถึงความสามารถในการเป็นผู้นําท่านมีความสามารถในการเป็นผู้นําคําว่าผู้นาท่านต้องไปทําความเข้าใจว่าคําว่าผู้นำเนี่ยคืออะไร ประการที่3ครับเขาก็จะวัดถึงความสามารถในการพัฒนาคนแล้วก็ประการที่4ี่เขาต้องการที่จะวัดถึงวิธีการคิดของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัดถึงสมรรถนะใดก็ตามครับล้วนแต่เป็นการวัดถึงขีดความสามารถในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาของท่านภายใต้สถานการณ์ภายใต้ข้อจํากัดต่างๆ ในข้อนี้นะครับกรณีถ้าไปเจอคําถามที่จะเป็นการวัดถึงสมรรถนะของท่านนะครับในข้อนี้บอกว่าน้ําท่วมขังในพื้นที่ใกล้เคียงน้ําท่วมขังในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็เป็นเวลาหลายวันพื้นที่ของท่าน ไม่ได้ท่วมขังนะแต่ถามพื้นที่ท่วมพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็เป็นเวลาหลายวันแล้วก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากคำถามถามว่าแล้วท่านจะทำอย่างไรนี่คือมีการวัดถึงสมรรถนะวัดถึงขีดความสามารถในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาของท่านว่าเมื่อท่านเจอสถานการณ์แบบนี้ท่านจะแก้ไขปัญหานี้ อย่างไรมาดูตัวเลือกครับที่เป็นตัวเลือกที่ท่านใช้ในการฝึกฝนพัฒนาทักษะในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมารตรฐานตำแหน่งครับในตัวเลือกที่หนึ่งครับบอกว่าประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบสูบน้ำออก พร้อมลงพื้นที่ตรวจสภาพจริงวางมาตรการในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวร่วมกับชุมชนสังเกตตัวเลือกข้อนี้ครับเราจะเห็นครับว่าในการลงพื้นที่ท่านไม่ได้ลงเพียงแค่หน่วยงานของท่านเพียงแค่หน่วยงานเดียวท่านไปพร้อมกับเครือข่าย แล้วก็ดูสภาพจริงวางมาตรการในร,ร,ร,ระยะสั้นก็คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็วางมาตรการไม่ได้วางมาตรการเพียงแค่หน่วยงานของท่านเพียงแค่หน่วยงานเดียวแต่การสร้างความร่วมมือร่วมกันกับชุมชนอย่เพิ่งเลือกครับเอาวิธีคิดก่อนใน ตัวเลือกที่สองครับแจ้งหัวหน้าพอรู้ว่าน้ำท่วมขังในพื้นที่ใกล้เคียงแจ้งหัวหน้าแล้วก็รอคําสั่งเพื่อไม่ให้เกิดการทําเกินอํา,านาจหน้าที่ในข้อนี้นะครับการแจ้งหัวหน้าแล้วก็รอคําสั่งเพื่อที่จะไม่ให้ดูว่าเป็นการทําเกินอํา,านาจหน้าที่อย่างน้อยข้อนี้นะครับชัดเจนเลยว่า ไม่ได้แสดงถึงความเป็นผู้นำของท่านที่จะต้องมีความเป็นผู้นำในเชิงรุกในการเป็นผู้นำมันต้องมีสภาวะผู้นำการรออาจก่อเกิดความเสียหายเพิ่มมากขึ้นการรออาจจะทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้น ซึ่งในห้องเรียนออนไลน์พี่วุฒิเพื่อนก็จะให้เหตุผลให้เทคนิคว่าอ็ก,กรณีที่ไปเจอตัวเลือกแบบนี้ก็เราควรที่จะตัดสินเลือกคําตอบอย่างไรในตัวเลือกที่3ครับไปโพสต์ครับโพสประชาสัมพันธ์ว่ากําลังติดตามปัญหาสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนการโพสบอกว่ากําลังติดตามปัญหาสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน การโพสต์ <P ose> นะครับในสื่อออนไลน์เป็นช่องทางหนึ่งครับที่เราสามารถใช้ในการแจ้งประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆและก็เป็นเป็นเป็นสื่อที่เป็นวิธีการที่เป็นที่นิยมเป็นวิธีการที่ใช้อยู่ในขณะนี้แต่ในข้อนี้นะครับการไปโพสต์ประชาสัมพันธ์ว่ากําลังติดตามปัญหาเนี่ยเราสังเกตเห็นนะครับว่าเขาไม่ได้ไป แก้ที่รากเหง้าของปัญหามันกับปัญหามันไม่ถูกแก้ไขไม่ได้สื่อให้เห็นว่าท่านกำลังแก้ไขปัญหาในประเด็นไหนส่วนในตัวเลือกที่4ครับบอกว่ามอบหมายให้เจ้าที่ลงพื้นที่ครับและให้รายงานผลเป็นครั้งคราวโดยที่ ไม่ต้องประชุมวิเคราะห์ปัญหาในข้อนี้การมอบหมายให้เจ้าที่ลงพื้นที่นั่นคือตัวท่านไม่ให้ลงเองในข้อนี้นะครับการที่มอบหมายให้เจ้าที่ลงพื้นที่ก็สื่อเห็นว่าท่านไม่ได้แสดงถึงการเป็นผู้นําในเชิงลุกที่ต้องติดตามข้อมูลติดตามการแก้ไขปัญหา ด้วยตัวของท่านเองแต่ท่านมอบหมายให้คนอื่นเข้าไปดำเนินการให้ในกรณีนะครับท่านคิดอย่างไรร้วนแต่สะท้อนถึงพฤติกรรมหรือสะท้อนถึงความเป็นตัวตนของท่านครับว่าท่านมีพฤติกรรมหรือมีความเป็นตัวตนของท่านอย่างไรในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบพี่วุฒิเพื่อนก็จะให้วิธีการคิดครับว่า ท่านจะต้องคิดอย่างไรตัวอย่างครับการประสานลงพื้นที่วางแผนร่วมกับชุมชนใน้รนี้นะครับก็จะสะท้อนถึงการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงว่าท่านลงมือแก้ไขทันทีครับเชื่อมงานหลายฝ่ายแล้วก็การทำง,งานร่วมกันกับประชาชนก็เป็นวิธีการที่แสดงถึงการเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลงเมื่อเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นเมื่อมีข้อมูลใหม่เมื่อมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นท่านก็เปลี่ยนแปลงก็คือปรับเปลี่ยนปรับตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นซึ่งการตัดสินใจเลือกคำตอบที่ตัวเลือกบ่งบอกลักษณะของการทำงานร่วมกันเกิดการบูรการร่วมกัน ให้เกิดภาคีเครือข่ายในการทํางานร่วมกันของหลายภาคส่วนก็นจะสะท้อนไห้เห็นถึงการมีพฤติกรรมในการเป็นผู้นําในการเปลี่ยนแปลงการรอคําสั่งหัวหน้าแน่นอนครับข้อนี้ไม่ได้เริ่มไม่ได้ตอบสนองต่อวิกฤตที่เกิดขึ้น การโพสต์ประชาสัมพันธ์แน่นอนครับเป็นการสื่อสารที่ดีครับแต่การสื่อสารที่ดีในการโพสต์ประชาสัมพันธ์ไม่ได้แสดงเห็นถึงวิธีการในการแก้ไขปัญหาไม่ได้เป็นตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแต่อย่างไรนะครับส่วนการมอบหมายงานให้คนอื่นเข้าไปทํางานแทนเนี่ยก็คือขาดการวิเคราะห์ขาดการปรับปรุงขาดการทํางานในเชิงรุก ซึ่งในข้อนี้ตัวเลือกที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในข้อนี้นะครับที่ท่านที่เรียนรู้ออนไลน์กับพี่เพื่อนส่วนใหญ่แล้วไม่ส่วนใหญ่คือ99.99เ99นแหละว่าท่านตัดสินใจเลือกคําตอบที่ถูกต้องก็จะมีหลักการคิดหลักในการวิเคราะห์หลักในการตัดสินใจ ในการเลือกคำตอบว่าข right. um, ้อใดตอบแล้วสะท้อนถึงการเป็นผู้นําในการเป็นแปลงของท่านอย่างไรตอบในข้อใดที่สะท้อนถึงสมรรถนะในเรื่องของความเป็นผู้นําของท่านอย่างไรตอบข้อใดที่สะท้อนถึงในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคนของท่านอย่างไรตอบข้อใดที่สะท้อนถึงในเรื่องของ สมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ของท่านอย่างไรทุกตัวเลือกเร้นแต่บ่งบอกถึงคุณลักษณะบ่งบอกถึงพฤติกรรมในการทํางานบ่งบอกถึงการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาของท่านอย่างตัวอย่างในข้อที่2นี้นะครับซึ่งเป็นคําถามที่ใกล้เคียงกับคําถามในห้องสอบจริงในรอบที่ผ่านมาครับว่ามีโครงการสําคัญล่าช้า ประชาชนร้องเรียนว่าโครงการล่าช้าแล้วท่านจะทําอย่างไรแต่ข้อนี้นะครับตัวเลือกที่1บอกว่าโทษผู้ระเเหมาว่าทํางานไม่ทันตัวเลือกที่2บอกว่าเรียกทุกฝ่ายวิเคราะห์หาสาเหตุแล้วก็ปรับแผนเพื่อเร่งรัดและป้องกันซ้ำในข้อคอควาย บอกประชาชนให้รอเพราะติดที่ขั้นตอนในข้ององูขอเลื่อนโครงการออกไปโดยที่ไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบนะครับเพื่อปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ในรอบนี้ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิหรือรเพื่อน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์ line, ถึงหลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์การตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อเ,เข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ตั้งกระทงอยู่กับผมพี่วุฒิเพื่อนขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบ สแกน QR code กดเพิ่มเพ่เข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ